ทุกคน นี่เป็นการประลองครั้งแรกบนสังเวียนนับจากมีเมืองเจียวเจียว ผู้ท้าชิงคือคุณชายเยิ่นเซินเทียนเกรียงไกรไร้คู่ต่อสู้
คุณชาย
คุณชายเยิ่นเก่งที่สุดเลย
ชกกับเหลียงน้องก้าวพ่อครัวใหญ่เหลาสีเสียงฝง การชกตัดสินแพ้ชนะภายในหนึ่งยกเป็นเวลา ยี่สิบ นาที ไม่ว่าใครแพ้หรือชนะ หลังการชกคุณความแค้นทั้งหมดให้แล้วกันไป มีปัญหาไหมไม่มีเริ่มได้
เฮ้ย
โอ้ดูเขาสองคนสิเหมือนกับไปเล่นไล่จับกันเลยอ่ะเออดูสิ
นี่ยังจะพูดอีก ไม่พอน้องป้ามีน้ำใจคนที่ถูกไล่ชกอยู่บนนั้นก็คือเธอ
พูดมากผิดมากปิดปากเอาไว้เถอะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
อ๋อ
คุณชายเยิ่นสู้
ไม่ต้องลวดลายก็ต่อยทีสองทีก็เลิกงานได้
รู้แล้วนะ
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอ่ะ นี่นี่แน่
โอ้ยโอ้ยบ้าเล่นนอกกติกาเหรอ นี่ไง
อ๋ออ๋อ
โอ้คุณชายระวัง
เฮ้ยเฮ้ยแกทำอะไรอะ
เอาทำไมอ่ะนี่เป็นสัญชาตญาณป้องกันตัวไม่เห็นแปลก
เป็นอะไรก็ช่างเถอะน่าอยากติดคุกใช่ไหมฮะ
เออคือๆเออ
อยู่ดี
ก็ได้
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นแหละเอาเลยเอาเลย
นี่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 
อย่างนั้นเอาเลยเอาเลยดีอย่างนั้นละดี
นี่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 
โอ้ยโอ้ย
เอ้ยจับคุก
เฮ้ยเออ
น้องก้าว
ๆทุกคนเห็นแล้วนะผู้ชนะในการชกครั้งนี้ก็คือเยินเซินเทียน
คุณชายเยิ่น
เย้
มัน
ขอบคุณ
มีเงินแล้วเสียหรือไงก็น้องก้าวเขาไม่ยอมสู้เองต่างหากแล้วปะโถ
ย่า
พูดไปแล้วบางครั้งมีเงินก็วิเศษนะ
就是伤悲，衬托欢喜，就是酸苦澀，亦。